โอเคมาย่อยยันในบัตรเดียวเลยไหมโอเคจัดเลยแล้วกันไป ย่อยยันในบัตรเดียวหมัดเหรอเดี๋ยวไม่ใช่ดาบไม่ใช่เหรอโอเคเลยทุกคนเกิดภัยพิบัติแล้วทุกคนภัยพิบัตินี้คือมันร้ายแรงมากเลยนะคือไม่ได้สู่หาตอมิร่างสองให้ทุกคนดูไงคือผมไม่สามารถรีวิวให้ทุกคนดูได้แล้วไงคือมันเป็นภัยพิบัติระดับพระเจ้าเลยนะ โอ้แย่ทุกคน นายก็แค่ไปที่ฝึกขั้นพิเศษสิ มันมีให้นายเล่นอยู่นะ ฮะจริงเหรอใช่แล้วจริงที่สุดเลยล่ะโอเคทุกคนคุณเคโอทากะบอกแล้วนะว่าให้ไปฝึกขั้นพิเศษโอเคปะไหนลองดูสิวิ่งไปวิ่งไปเร็ววิ่งไปเร็วนี่ทุกคนเม็ดเดียวเองนะนี่มีจริงด้วยทุกคนเม็ดเดียวเองนะ เขาจัดแล้วเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยนะเนี่ยแล้วก็ไหนดูสิ ไหนดู option หน่อยสิ option เขาเป็นรองเท้าสีแดงนะเป็นของรองเท้านินจาโอเคโจมตีแล้วก็ความเร็วแล้วก็ มุงเมเนเดอร์ช่วงของมุงเมเนเดอร์นะต่อสู้โจมตีอัตราต้านทานแล้วก็โจมตีความเร็วแล้วก็โจมตีอัตราลด damage นะจริงๆนะผมคิดว่าในสายโจมตีเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าน่าจะแรงเอาเรื่องนะแต่ว่ามันต้องมีต้านทานด้วยแบบนี้เนาะ ไหนกระบับดูซิโอเคมีป้องกันหนึ่งอันโอเค อันนี้มีลบบนเฮ้ยอันนี้ก็ถือว่าดีนะถ้าเอาลบป้องกันออกเนาะ โอเคอันนี้คือไม่มีออฟเนาะน่าจะหายังไม่ได้เหมือนผมแหละมาทำการเริ่มเลยดีกว่านะของคุณไม่เดียวเองนะโอเคปาทำการเริ่มเนาะโอเคทุกคนนะมาเข้าสู่สนามรบเรียบร้อยได้มา
Okay.
เปิดก่อนด้วยงั้นเหรอ โอเคมาย่อยยันในบัตรเดียวเลยไหมโอเคจัดเลยแล้วกัน ย่อยยันในบัตรเดียวหมัดเหรอเดี๋ยวไม่ใช่ดาบไม่ใช่เหรอ ช่วยเป็นไงล่ะมันก็ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะเหมือนซิลเวอร์แฟงร่างสองแหละนะแต่พอมีวุฒิสามดาวมาเท่านั้นแหละ เปลี่ยนไปคนละคนเลยนะผมบอกเลย ผมพูดตรงๆเลยนะมันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่อ่ะคือมีวุฒิสัปดาห์เมื่อไหร่ก็เข้าว่ากันแล้วกันนะ โอเคเอาหมวดเต็มนะแล้วก็ Prisoner ต่อคือไป น้ำอะไรก็ทำไงต่อ มาอย่าลมหายใจมากโอเค1,200,000 damage นะแต่ว่าไม่เท่าไหร่นะมาตอนมีพิซซ่ามันไม่ใช่ดิ อย่าไปดาบเดียวมันต้องท่านี้ดิ นี่ไง หล่อเท่เนี่ย มาสายน้ำหินต่อเลยไปคู่หัวนั้นเนี่ยสองตัวนี้เนี่ย โอเคมาสายน้ำมาหิน นี่ไงปัวซ้ำต่อ <laughs> เก่งจริงเลยนะเราเนี่ยก็ถือว่าเอาเรื่องเนี่ยอะตอมิกของคนคนนี้นะถือว่าไม่ธรรมดาแต่ว่าซิลเวอร์แฟงผมแค่แรงกว่านิดนึงนี่นะมีขิงด้วยนะเดี๋ยวลอง3ตัวละครที่เป็น meta มาสิ กระบองเลยอะตอมิแล้วก็ซิลเวอร์แฟงร่าง2สาย meta ส่วน3ตัวนี้คือลาดีน่า meta เก่าแล้วกันนะโอเคปะเนื้อซอกีซังน่ารักจังเลยเนี่ยน่ารักไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะโอเคมา แล้วก็มาย่อยในดาบเดียว จริงๆแล้วชื่อท่ามันต้องเป็นท่านี้นะ ชวิงโอเคถือว่าหล่อเท่เอาเรื่องแล้วมาแล้วก็ตีธนาเป็นนักแฟงของเรา ตีธรรมดาใช้หลายสถานไปแล้วก็โกเคนโอเค แล้วก็ตีธนาไปเนาะที่ผมไม่ใช้กระบองเหล็กเนี่ยคือมันจะจบเร็วเกินไปนะเพราะกระบองเหล็กคือปั่นทีเดียวก็หายแล้วมั้ง วันนั้นกว่ามันไม่จะท้องไงประมาณนี้เนาะ พริสเนอร์ต่อยคือไปโอเค200,000 damage ถือว่าใช้ได้นะมาจะลงหายใจมาเนาะ เหนือ700,000 damage นะเพิ่มขึ้นมานิดนึงแล้วก็เอาไปกินยังไงดาบเดียว นี่ไงนี่ถือว่าเท่นะเนี่ยแล้วก็มีการเก็บดาบเหมือนเดิมเนาะแล้วก็มาสนะเราเห็นปีศาจแล้วไหม มันปีศาจคือรอบหน้าผมใช้แน่นอนนะกระบองเหล็กเนี่ย ปีศาจเรียบร้อยโอเคถือว่าสวยงามนะ2,300,000 damage โอเค ก็ถือว่าของคุณคนนี้ก็ถือว่าโอเคเรื่องแหละของคนคนนี้เนี่ยโจมตี1 ล้านถึง2 ล้านเลยนะแต่ถ้าเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเนี่ยจะขนาดไหนก็ สักวันหนึ่งเราคงน่าเจอกันนะอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเนี่ยคือเราน่าเล่นเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกัน งั้นวันนี้ขอลาไปก่อนฮะสวัสดีครับผมขอบคุณรับชมครับ นี่ต่อดีกว่าคือคลิปมาสั้นเกินไปนะที่ผมไปดูมาเมื่อกี้เนาะมา120เพชรโอเคไปทำกันเลยเนาะมาเลยชะตานาน่ะได้ขาไปแล้วนะ มาย่อยยันไปดาบเดียว ผมเรียกชื่อท่านี้แหละนะคือหมัดเดียวมันไม่ได้ใช้หมัดนะทุกคนคือมันแค่เป็นท่าที่เซ็งมากเลยนะเหมือนลมป่าซากิซังเลยนะเนี่ยโอเคนะลมป่าซากิซังของกระบองเหล็กนะประมาณนี้มา ต่อไปคือผมให้กระบองเหล็กใช้ ulti บ้างนะเดี๋ยวมีคนกำหมัดละ มายาเพิ่มลมหายใจ โอ้โห2 ล้าน damage เลยเหรอย่อยนั้นในดาบเดียว จริงๆโอเค1,600,000 damage นะแล้วก็ตีหายไปแล้วสายสถานไป ตามด้วยโกเคน โอเคมาแล้วก็กระบองเหล็กปีศาจเลยไหมไหนดูสิ หายุปลาเทือน ปังหนึ่งทีมา ตาซะเถอะนะแก ไปแล้วหนึ่ง เห็นไหม นะจบเร็วเพราะกระบองเหล็กนี่แหละนะคลิปมันสั้นเพราะกระบองเหล็กแต่ว่าไม่เป็นไร คือกระบองเหล็กเราแรงอยู่แล้วเนี่ยไปเงานี้ก็มีมาเรื่อยๆนะทุกคนก็ขอลาไปก่อนฮะสวัสดีครับผม
界消えて。